กันต์ กันตถาวร เผยผ่านทนายไม่คิดออกโหนกระแส และพูดถึงฟิล์มรัฐภูมิปมข่าว กันต์ กันตถาวร เผยผ่านทนายความไม่คิดจะไปออกรายการโหนกระแสอยู่แล้ว ฟิล์มรัฐภูมิติดต่อทางพลอยภรรยาแค่ให้กำลังใจ รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ 15 พฤศจิกายน ผู้ประกาศข่าวคนดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้รายงานข่าวปมคลิปเสียงของฟิล์มรัฐภูมิ ที่พูดให้ออกรายการโหนกระแสเพียงรายการเดียว ทุกอย่างจบไม่ต้องออกสื่ออื่นแล้ว ถ้าจำได้ฟิล์มรัฐภูมิได้พูดถึงกันต์ กันตถาวร โดยบอกว่าฝากบอกกันต์ออกรายการโหนกระแสจบสวยแน่ ไม่ต้องไปออก เดอะสแตนดาร์ด ทางฝั่งของทนายวิทูลเก่งงานได้มีการสอบถามผ่านทนายความของกันต์ กันตถาวรว่า ฟิล์มเคยมาคุยเรื่องราวของการออกรายการไหม และกันต์ กันตถาวรบอกผ่านทนายมาเลย บอกว่าไม่จริงเลย ฟิล์มไม่เคยติดต่อเข้ามาเลย แต่ฟิล์มเคยติดต่อมาให้กำลังใจพลอยภรรยาของกันต์เท่านั้น และกันต์ก็ยืนยันว่าไม่คิดจะออกรายการโหนกระแสด้วย